หลักเกณฑ์การเบิกจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลเอกชน เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิ์ทุกที่ ผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต ผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต สีแดง สามารถเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนที่ไหนก็ได้ที่ใกล้ที่สุด โดยไม่ต้องสำรองจ่ายเงินในระยะ 72 ชั่วโมงแรก และหากต้องเข้ารับการรักษาเกินกว่า 72 ชั่วโมงให้ทดรองจ่ายในส่วนที่เกินกว่า 72 ชั่วโมงไปก่อนแล้วนำใบเสร็จเบิกกับต้นสังกัดในภายหลัง การเบิกค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยกรณีฉุกเฉินวิกฤต แบ่งเป็น 2 กรณี 1 กรณียังไม่พ้นภาวะวิกฤตและไม่สามารถย้ายไปโรงพยาบาลของรัฐได้ ค่ารักษาพยาบาลประเภทอื่นๆ จะเบิกได้ครึ่งหนึ่งของเงินทั้งหมดที่จ่ายไปจริง 2 กรณีพ้นภาวะวิกฤตและสามารถย้ายกลับไปยังโรงพยาบาลของรัฐได้แล้ว แต่โรงพยาบาลของรัฐไม่มีเตียงรองรับนั้นกรมบัญชีกลางจะให้เบิกได้ครึ่งหนึ่งของเงินที่จ่ายไปจริง แต่ไม่เกิน 8,000 บาท การเบิกค่าห้องค่าอาหารค่าอวัยวะเทียมและอุปกรณ์ในการบำบัดรักษาโรคผู้ป่วยกรณีฉุกเฉินวิกฤต อนุญาตให้เบิกค่าห้องค่าอาหารค่าอวัยวะเทียมและอุปกรณ์ในการบำบัดรักษาโรค ให้เบิกได้เช่นเดียวกับกรณีเข้ารับการรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลของทางราชการ หากแพทย์วินิจฉัยว่าพ้นวิกฤตและสามารถย้ายไปยังโรงพยาบาลรัฐได้แต่ปฏิเสธการย้ายผู้ป่วยจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นหลังจากพ้นภาวะวิกฤตเอง ผู้ป่วยฉุกเฉินเร่งด่วน สีเหลือง และผู้ป่วยฉุกเฉินไม่รุนแรง สีเขียว สามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ครึ่งหนึ่งของเงินที่จ่ายไปจริงแต่ไม่เกิน 8,000 บาท และสามารถเบิกค่าห้องค่าอาหารค่าอวัยวะเทียมและอุปกรณ์ในการบำบัดรักษาโรคได้เช่นเดียวกับการรักษาในโรงพยาบาลของรัฐ โดยนำใบเสร็จและใบประเมินผลคัดแยกผู้ป่วยฉุกเฉินมาเบิกกับต้นสังกัดในภายหลังซึ่งในกรณีฉุกเฉินนั้นจะต้องเป็นผู้ป่วยที่บาดเจ็บหรือป่วยกระทันหันและต้องผ่านการพิจารณาจากระบบคัดแยกของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติจึงสามารถใช้สิทธิ์ดังกล่าวได้ ทั้งนี้การเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลกรณีฉุกเฉินจะไม่รวมการนัดมาตรวจรักษาพยาบาลหรือการนัดมาทำหัตถการ อ้างอิงจากหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กค 04164/2333 ลงวันที่ 31 สิงหาคม 2560